เดี๋ยวเดี๋ยวแก๊งนี้ใครเนี่ย ยังไงเนี่ย ฮะ อะไรนะ ตื่นทำ แล้วมาทำอะไรอ่ะ นั่งสมาธิเหรอ
No.
อ้าว ไม่ใช่แล้วทำอะไรอ่ะ
ดูหน่อยนะ
โอเค โอเค ดูก็ได้ ตื่นธรรม การรวมตัวของนักศึกษา สิบเจ็ด คน เพื่อร่วมทำโปรเจกต์ในรายวิชาพลเมืองตื่นรู้ โดยมีเป้าหมายคือการพัฒนาชุมชนเมืองทองด้วยความตื่นรู้ โปรเจกต์ที่พวกเราเลือกทำก็คือ สะบัดแปรงแตงกวา เพื่อบูรณาการร้านน้องแตงกวา ร้านอาหารตามสั่งที่ตึก C8 เรื่องเริ่มต้นขึ้นเมื่อสมาชิกท่านหนึ่งในกลุ่มที่อาศัยอยู่ตึก C8 กล่าวว่า
มีร้านหนึ่งใน C8 อร่อยมาก ดังใน TikTok ด้วยนะ แต่ว่าคนหาไม่ค่อยเจอเลยอะหน้าร้านไม่มีป้ายติด ไม่มีเมนู อยากเข้าไปแก้ไขตรงนั้นจัง
จากนั้นเราก็ได้เข้าไปสำรวจปัญหาถึงที่ ได้สัมภาษณ์เจ้าของร้านน้องแตงกวาด้วย และได้ความเห็นในทำนองเดียวกัน
ตอนนี้คือทางร้านเราขายค่อนข้างขายดี ลูกค้าจะรู้จักในตาม TikTok ค่ะ แต่ว่าเผอิญว่าลูกค้าจะหาร้านไม่เจอเพราะอะไร เพราะไม่มีชื่อร้านมาไม่มีจุดเด่นว่าจุดเด่นของร้านคือตรงไหน
บังเอิญบังเอิญว่ามีลูกค้าผ่านมาพอดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะ คือว่าคือพี่มาทานที่ร้านแตงกวาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่พบปัญหาอะไรที่ร้านแตงกวาบ้างเหรอคะ
เอ่อ พอดียังไม่ขึ้นใน Map ใน จี พี เอส อะครับ ก็เลยหานิดหนึ่งว่าอยู่ตรงไหน <chuckles> แต่ว่าตามมาจาก TikTok ครับ
อ๋อ ตามมาจาก TikTok แล้วก็มองหาแบบว่าดูจาก
ใช่ ดูจาก
ป้าย
ดูจากใน TikTok เลย แล้วก็ดูว่าร้านคือร้านไหน อะไรอย่างเงี้ยเพราะมีใกล้กันใช่
อ๋อดูมุมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่มีหน้าร้านให้เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไว้มาลองนะครับ
หืม ปัญหาแบบเดียวกันเลย นั่นก็คือไม่มีป้ายหน้าร้าน ทำให้ไม่ทราบเวลาเปิดปิดและวันหยุดอย่างชัดเจน อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ๆที่สังเกตเห็นก็คือเรื่องสุขอนามัย แล้วเราจะแก้ไขอะไรได้บ้างนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องปรึกษาทางร้านก่อน
เออแต่ถ้าถามว่าพอมีน้องๆเข้ามาจะเสนอทำโปรเจกต์นี้ให้ยินดีมากยินดีเพราะว่าลูกค้าทั่วไปก็จะได้รู้ว่าเออร้านนี้นะร้านน้องแตงกวานะเออมองเห็นแล้วอ๋อนี่ไงร้านที่ลง TikTok ร้านดังในกระแสอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และเมื่อเจ้าของร้านอนุมัติแล้ว เราก็ตัดสินเคาะป๊อกป๊อกและเริ่มดำเนินการทันที พวกเราแบ่งหน้าที่ในงานหลักออกเป็น สาม ฝ่าย หนึ่ง ฝ่ายดีไซน์ สอง ฝ่ายทำความสะอาดร้าน และ สาม ฝ่ายงานช่าง ส่วนงานย่อยมีทั้งหมด หก ฝ่าย ตากล้อง editor ตกแต่งสไลด์ เนื้อหา นำเสนอ และฝ่ายทำโครงงาน เมื่อแบ่งหน้าที่แล้วแต่ละฝ่ายก็แยกกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง ในแต่ละสัปดาห์ก็ต้องมาอัปเดตงานให้อาจารย์ฟังเรื่อยๆ คุยกันเรื่องงบประมาณ ติดต่อร้านไวนิลใดๆเอ่ย
A few moments later.
และแล้วป้ายจากฝ่ายดีไซน์ก็ได้คลอดออกมา ปลิ้มปลิ่มกันเลยล่ะ จากนั้นก็ให้ฝ่ายงานช่างประสานงานต่อ ระหว่างที่รอป้ายไวนิล ฝ่ายทำความสะอาดก็ลงพื้นที่ปัดกวาดเช็ดถูไวนิลมาแล้ว ได้เวลางานช่างออกลง
<laughs> แล้วเอาคนกลัวความสูงขึ้นไป what do you mean น่ะ ใช่ คือกล้องกลัวความสูงไง
ร้านน้องแตงกวารูปแบบใหม่เกิดแล้ว ดูดูต่างกันใช่ไหม แล้ว feedback เป็นยังไงบ้างนะ อืม เป็นที่น่าพอใจเลยล่ะ อิ่มอกอิ่มใจกันเลยแบบนี้ ที่พยายามกันมาตลอด สาม เดือนไม่สูญเปล่าจริงๆ ตื่นทำขอยกนิ้วให้ตัวเอง และนอกจากนี้ต้องขอประนมมือไหว้ ขอบคุณทางร้านน้องแตงกวาที่ให้ความกรุณาแก่พวกเรา ขอให้กิจการรุ่งเรืองแบบนี้ต่อไป ขอบคุณที่ให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตนี้นะคะ